ครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะขณะนี้อยู่ที่ในงานนะครับหาดใหญ่โรดเรซซิ่งนะครับ ขณะนี้ เป็นการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบนะครับที่สงขลาสปีดเวย์นะฮะวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบสอง นะครับหรือว่า สองพันสิบเก้า นะฮะขณะนี้เป็นการแข่งขันนะครับรหัสที่สองนะฮะเวฟ หนึ่งร้อยนะครับชักเดิมนะครับลูกห้าสิบเอ็ดคาบูนะฮะ อ่าลูกห้าสิบเอ็ดนะครับคาบูเรเตอร์นะครับประมาณสักยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ห้ามคลัทช์มือนะครับแล้วก็ดาวรุ่งนะครับ หลักที่สองนะครับ หลักที่สองนะฮะ
ได้เลยไหม ได้เลย
มาดูครับคนนี้ตัวเล็กนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยว ก็ถือว่านะสนับสนุนนะครับตัวช่างด้วยนะครับแล้วก็นะฮะ สุด ใช้ท่อรับกูมหาชัยนะฮะ เยี่ยม ก็ ไหนครับบอกไหน บอก ไหนบางอารมณ์นะตัวขับนับเด็กนะฮะ เอามาดูนะครับนี่ ขัดนะฮะคนนะฮะ ก็อย่าลืมครับสนับสนุนช่างด้วยนะครับสนับสนุนตัวขับด้วยนะครับสนับสนุนนะครับสงขลาสปีดเวย์ด้วยนะครับในการแข่งขันนะครับมอเตอร์ไซค์ทางเรียบนะครับหาดใหญ่โรดเรซซิ่งนะครับ
โอ้โก้ ยาย ยายตำยายตำว่าหลีดซี่บ่พอถ้าทำว่าหลีดซี่หลดมาหน่อยออกไปไม่ได้
ก็ขณะนี้เป็นการเซตตำแหน่งนะว่าใครอยู่คันไหนตำแหน่งไหนนะครับท่านผู้ชม เริ่มฮะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อ้าวพร้อม เอฟ ซี ทุกคนครับ สุดสุด เออดับ โอ้ดับไปคันนึงนะตัวเล็ก โอ้โหท่านผู้ชม หนาวนะมาดูสัตว์โค้งนี้นะฮะ
รุ่นของเวฟเลยดาวรุ่งรถน้ำลง
โอ้ หนาวไปเลยนะฮะ
ไม่ออกเลยตอนนี้ใครข้างหลังเนี่ยเป็นรถของสีเขียว
โอ้สุดๆแล้วกับงานนี้นะ
อันดับที่หนึ่งเป็นทางด้านของรถไฟครับหมายเลข
นะเป็นการแข่งขันหลักที่สองครับ เวฟร้อย ชักเดิมนะครับลูกคาบูนะครับห้าสิบเอ็ดนะครับ ลูกห้าสิบเอ็ดครับคาบูนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบห้านะมิลลิเมตร สี่รอบแล้วนะทั้งหมดเจ็ดรอบนะฮะ
เป็นน้องคิงแล้วก็ตามมาด้วยเกื้อชาติแล้วก็หมายเลขห้าสิบแปด กับหมายเลขสามสิบเอ็ดครับ น้องมา ทีมอันดับที่สี่ตอนนี้ แล้วตามด้วยหมายเลขสามสิบหก เป็นอนุวัฒน์และตาม หมายเลขห้าสิบแปด ท้ายการแข่งขันครับอันดับที่สองเป็นชาติ
หกศูนย์นะครับเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่นะฮะท่านผู้ชม
แล้วก็หมายเลขสิบหนึ่งครับ ที่มุมนี้มุมเดียวเลยฮะ
นี่นะครับโอ้โหอันดับที่หนึ่งนะฮะสัตว์แลนะฮะ
ตามด้วยหมายเลขยี่สิบสองน้องคิงแล้วก็หมายเลขสามสิบเจ็ดครับอันดับที่สามที่สี่จะเป็นใคร
นี่อันดับที่หนึ่งนะครับ
เรียบร้อยสามเอ็ดแล้วก็แปดครับ โอ้ยหมายเลขห้าสิบแปดครับโค้งสุดท้าย โอ้ยโมเมนต์ครับอยู่อันดับที่สี่
อ่ะมาดูนะครับที่หนึ่งนะครับศพหน้าเป็นไงบ้างนะโอ้โห
ตามด้วยรถยี่สิบเก้าไวกี้
โฟร์เซนนะโฟร์ซิ่งนะครับลังงูนะสตูลนะ ทีมงานบางหยาหรือเปล่านะ
ใต้หลุมใต้หลุมใต้หลุม
อ้าว
กรรมการพักกินข้าวเลยครับกรรมการ ยินดีกับแชมป์ในรุ่นของร้อย เวฟร้อยดาวรุ่งด้วยนะครับ
หาหามุมหน่อยหามุมหน่อยแล้วหามุมหน่อย
หลังจากนี้ครับเราจะพักเก้านาทีแล้วเราจะเริ่มการแข่งขันเกม
อ่าเดี๋ยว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 
เริ่มรุ่นแรกก็เป็นคูณ
อีกอีกสองกล้องอีกสองกล้อง
ร้อยห้าสิบแล้วก็ตามด้วยร้อยยี่สิบเก้ามืออาชีพ
อีกสองกล้อง อ่าอ่า
ซึ่งรุ่นเป็นรุ่นใหญ่นะฮะ
เดี๋ยวอีกกล้องนะกล้องสุดท้ายด้านหลัง โอเคเอาเลยนุ่ม เอาไปไปไป
กู้ภัยกู้ภัยอยู่ไหนครับกู้ภัยทำแผลด้วยครับนักเรียนครับ
ก็อย่าลืมครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อแล้วต่อนะเป็นกำลังใจนะครับตัวขับด้วยนะครับแล้วก็ช่างต่างๆก็ในงานนี้ด้วยนะครับ
กู้ภัยกู้ภัยอยู่ในรถทำแผลด้วยครับ
ก็อย่าลืมช่วยแชร์ต่อบอกต่อแล้วต่อนะครับเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปด้วยนะฮะ
ยังไงนะครับพี่ พี่นุ้ยพี่นุ้ย
สุดๆ
รถเบอร์อะไรนะพี่โอ
เก้าสิบหนึ่งครับ รุ่นโรเยนเก้าสิบหนึ่ง ติดอันดับไหมครับ